สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง รินนาเวล นะคะ สำหรับช่วงนี้นะคะเราก็ยังอยู่ที่หน้าหนาวเนาะ ก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ ลงหิมะเยอะๆไว้ ภาพแบบนี้อยู่เมืองไทยไม่เจออีกแล้วนะ กลับไปอยู่เมืองไทยไม่มีภาพแบบนี้ ให้เห็นนะคะ ก็เลยเก็บภาพไว้เยอะๆค่ะ
กล่อง มือถืออีกอันไม่รู้ไปไหนนะคะ เออนั่นเด้ พี่น้อง เมื่อวานนี้ทั้งหิมะทั้งฝนนะคะ อันนี้คือทางชนบทบ้านค่อย เดี๋ยวพาข้ามประเทศนะคะ เห็นรถไฟไหมคะพี่น้อง จอดแต๊กแม่งนะคะ ท้องฟ้าเหมือนจะสวย อันนี้เป็นทุ่งข้าวโพดนะคะ อยู่ด้านข้างนะ ข้างบนเขาพากันจ็อกกิ้งนะคะ จ็อกกิ้งจ็อกกี้ เขาเรียกอะไรวะ ขี่ม้าเล่นนะ เขาพากันขี่ม้านะคะพวกจ็อกนะคะ ตอนนี้ไปทำอะไรคะ ตอนนี้คือเดินทางไปเยอรมันนะจ๊ะ วันนี้วันศุกร์นะคะ รองเท้ามันโดนน้ำแข็ง มันก็สวยนะ ถนนหนทางมันก็สวยนะคะ มันก็ดูดีนะคะ มันมีสีขาว มันไม่ได้ขาวสกปรกเหมือนกระดกกระดาษนะ มีหลุมแล้ว โอ้ยเพิ่งหนาวเพิ่ง มีน้ำมีอะไรถนนเป็นหลุมแล้ว สงสารวัวจังเลยสามตัว วัวสี่ตัวขนยาว อันนี้คือ ความเย็นในระยะที่ ต้นไม้ใบหญ้ากำลังดูสวยงามนะคะ พญาหัวงอก
ขับรถไปก็คุยไปคนเดียวนะคะ ตอนนี้นะคะเราจะเลี้ยวขวานะคะ เพื่อชมวิวกันค่ะ
ขับรถไปตลาดนะคะ มาเจอสิ่งนี้ค่ะว้ายมันสวยงามมากเลยค่ะ อดใจไม่ไหวนะคะ เลยต้องจอดรถนะคะ เลยต้องจอดรถนะคะ เนี่ยค่ะ โอ้ เสียงนกเสียงกานะคะ เสียงห่านนะคะ อันนี้มันเป็นแคมปิ้งนะคะ แคมปิ้งแล้วตรงนี้ก็คือตอข้าวโพดเนาะพี่น้อง เมื่อกี้น่าจะจอดรถถ่ายรูปแถวแถวบ้านเนาะ มันจะมีเขาขี่ม้านะคะ เขาขี่ม้านะคะ จ็อกกิ้งตอนเย็นนะคะ สวยนะคะพี่น้อง ตะวันตกดินที่ชายเป็นหาดที่ lauterbourg <laughs> ฝรั่งเศสนะคะ พื้นที่ของแคมป์นะคะ แล้วก็ ตรงนั้นเป็นถนนนะคะ ทางที่เราใช้ประจำนะคะ <laughs> ตัดรถก่อน นะคะ อันนี้ทางเข้าไปนะคะ แคมป์นะคะ ลึกลึกพอสมควรนะคะ แต่ว่า ที่ชอบนี่ก็คือนี่ค่ะ หนาวนะคะ หนาวนะคะ หนาวกว่า-7นะคะ เพราะว่ามันคือ-10ค่ะ <laughs> เพราะว่ามันคือ-10ค่ะ นะคะ ก็ มันมุมมองตรงนี้ไม่ค่อยจะสวยเท่าไหร่ มันมีต้นไม้เมฆไม้บังเนาะ แต่ว่าถ้าพ้นเขตนู่นไปพ้นเขตแคมป์ไปนะคะ มันก็จะเป็นที่โล่งเนาะ เราก็จะมองเห็น ภูเขานะคะ อีกฝั่งหนึ่งของเมืองเนาะ ซึ่ง เป็นภูเขาที่ผู้คนแถวนี้เขาเรียกว่าชลักพลักษ์นะคะ เป็นแดนรบนะคะ ที่เขาสู้รบกันนะคะ แดนรบ ก็ไม่เห็น มันก็สวยนะ แต่ว่ามองจากนี่มองไม่เห็นนะคะ แต่ถ้าเราขับรถผ่านไปอีกนิดนึงจะเห็น แต่มันอยู่แถวแถวบ้านเรามันจะมองเห็น อยู่ที่บ้านมันจะมองเห็น แต่ว่า มันได้ขับรถออกมาแล้วถึงเห็นแสงนะคะ ก็เลย หมา ไม่ต้องนั่งชมก็ได้ ตรงที่รถคันนั้นจอดก็น่าจะชม น่าจะสวย มันมีรถคันหนึ่งจอดอยู่ตรงนั้นนะคะ ถัดไปนู่นก็จะเป็นบ่ออีกบ่อหนึ่งนะคะ มันจะเป็นน้ำที่ไหลไปถึงแม่น้ำไรน์นะคะ อันนี้ที่จริงมันเป็นบ่อที่เขาขุดเจาะเอาดินเอาทรายเนาะ อุ้ยตรงนั้นมันไม่ดีตรงนี้น่าจะสวย ไปก่อน เขามีการห้ามเขามีการเตือนด้วยนะคะ ว่าระวังรถ ขโมย <laughs> ล้วงรถ มันเป็นล้วงกระเป๋าด้วย ล้วงรถนะคะ โอเค ตรงนี้ก็น่าจะสวยอยู่ มันก็สวย มันก็เห็นอยู่ มันก็โล่งอยู่นะคะ มองเห็นไกล แต่แสงมัน ไอ้นี่มากเลย อโลฮามากเลยค่ะ ว้าย ถนนลื่นนะคะพี่น้อง น้ำแข็งที่มันจะละลายเมื่อตอนหัวค่ำนะคะ มันก็จะลื่นนะคะ ตรงนั้นเขาจอดรถแสดงว่าเขาเห็นภาพสวยสินะ ไปละ โอเค กลับเลย เพราะว่ามันมีรถมา เราก็ไม่อยากใจนั่นเท่าไหร่เนาะ เย็นนะคะ หนาวนะคะ ป่าข้าวโพดนะคะ กลับบ้านเราดีกว่า เอ้ย ไม่ใช่ ไปจ่ายตลาดต่อนะคะ <laughs> บอก <laughs> ไปจอดให้เขาไลฟ์สดไว้สองบ้านสองช่องเนาะ ก็บอกว่าเขาจะไปตลาดนะคะ บอกเขาว่าจะไปตลาด ออกมาแล้วก็มาจอดตรงนี้ก่อน เอาบ้านรองไปจอดให้พี่น้องป้องปาย สองบ้านค่ะ โอเคนะคะ
ค่ะดื่มด่ำกับบรรยากาศจบเรียบร้อยนะคะ เสร็จเรียบร้อยด้วยความหนาวเหน็บเจ็บใจ <laughs> ก็ กลับเข้ารถค่ะพี่น้องเดินทางต่อนะจ๊ะ ไปตลาดกันค่ะ
เนี่ยค่ะ ตรงไหนที่ไม่โดนลมไม่โดนแดดเนาะมันก็จะ มีหิมะก็ยังปกคลุมอยู่นะคะ ตรงไหนที่เป็นที่โล่งหน่อยนึงลมพัดผ่านมี การเคลื่อนไหวเนาะ มันก็จะ หิมะมันก็จะละลายแล้วนะคะ เก็บภาพไว้เยอะมากเลย หิมะ สายลมและแสงแดดนะคะ เอ้า ตรงไม่บอกเลย <laughs> มันต้องตีไฟเลี้ยวสิคะ มันต้องตีไฟ หมู่บ้านที่เราชอบวิ่งผ่านนะไปทำงานนะคะหน้าหนาวหน้าร้อน ทุกวัน สังเกตเห็นนะคะ ตรงที่อยู่เป็นหน้าบ้านคนนะคะมันก็จะเป็นทาง สำหรับ เดินได้นะคะ ถ้าใครไม่ทำความสะอาดไม่กวาดไม่เก็บนะคะ คนอื่นมาลื่นไถลล้มหน้าบ้านคุณนะคะคุณต้องแสดงความรับผิดชอบนะ จ่ายค่ารักษาพยาบาลค่า เจ็บเนื้อเจ็บตัวพระเจ้าเด้อ แล้วก็ต้องไปเยี่ยมเขาทุกวันด้วยนะคะ ไม่ธรรมดานะ คนที่ <laughs> สวนมาก็เหลียกตาบนห้องขัง <laughs> เห็นฉันเป็นตัวอะไร อันนี้จะไปแวะที่ไปรษณีย์ก่อนที่ไปรษณีย์จะจอด แล้วก็ นะคะ ก่อนที่เขาจะปิดเนาะแล้วก็ วิ่งไปที่ห้าง แถวๆนี้นะคะ ไปดูเครื่องดื่มให้คุณผู้ชายนะ ว่าจะเลี้ยวไม่เลี้ยวไปโพสโดยตรงนะคะ เราจะไปเลี้ยวที่ข้างหน้า ไปรษณีย์ เดี๋ยวไปซุปเปอร์มาร์ทก่อนเนาะ ไปดูของนะคะ แล้วก็ ถ้ามีเครื่องดื่มเราก็อยู่ ซื้อ ที่นี่เลย ถ้าไม่มีเราก็ ไปดูที่ไปรษณีย์ หมาพันธุ์นี้เหมือน มันไม่ใช่หลังอานนะคะ มันเป็นหมา เขาเรียกอะไร เขาไม่มองเราเลยนะ <laughs> มันเป็นโดเบอร์แมน โดเบอร์แมน โดเบอร์แมนธรรมดา อันนี้เราต้องให้ทางเขานะคะ เมื่อกี้ขวาก่อนซ้ายนะคะ Rechts vor links ให้หักขวาไปก่อน มันเป็นทาง ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะจ๊ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ โอ้ยหนาวซีดๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ